เกี่ยวข้าวเนาะวันนี้ป๋าสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ นี่นะทุกคนป๋าเจ้าของนานะครับผมวันนี้เกี่ยวข้าวพอดีนะครับผมวันนี้ก็ มา อุปกรณ์ครับทุกคนจับหนูนะครับผมเด็กๆก็ได้กันเยอะแล้วนะครับผมนี่ป๋านะครับผมแปลงนี้รอบที่แล้วนะครับ ทุกคนได้เยอะมากนะครับผมนาสิบแปดไร่เนาะตาเนาะป๋า สิบสิบแปดไร่นะครับผมก็จะได้อยู่ ยี่สิบเอ็ดตันรอบที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเอ่อรอชมรอบนี้นะครับ ทุกคนว่าจะได้ประมาณกี่ตันนะครับผมแต่รอบที่แล้วได้ไปยี่สิบเอ็ดตันนะครับผม เดี๋ยววันนี้หลังจากที่เกี่ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวรอชมว่าจะได้ประมาณกี่ตันนะครับผมติดตามไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ก็ต้องขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่ฟ้านะครับผม นี่นะครับผม นี่เด็กๆก็จะตามหาหนูไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เดินตามไปแบบนี้นะทุกคนหนูมันเยอะนะครับผม นี่นะครับผม น่าจะหนูเยอะนะครับผมฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ที่เห็นอยู่นะทุกคน ยังไม่เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าฝั่งนี้เยอะมากครับผมฝั่งนี้เนาะป๋าเนาะหนูเยอะมาก <laughs> ตามข้างคันนามีแต่รอยหนูเต็มเลยครับผม
รุ่นนี้คงจะได้ไม่เยอะหรอก เพราะว่าทำเจ้าเดียวแล้วมันเยอะไง
<laughs> ครับครับ
ทำใจทำใจ
ครับครับ ก็เดี๋ยวรอชมครับทุกคนหลังจากที่เกี่ยวเสร็จแล้วว่าจะได้ประมาณกี่ตันนะครับผมเดี๋ยวตอนเกี่ยวเสร็จเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยว ตอนที่เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับผมก็อัปเดตตอนต่อไปครับทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมวันนี้ขอบคุณป๋ามากๆนะครับผมครับสวัสดีครับ